สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ฟังเสียงของคอคาบูรั่วนะครับ ว่ามันจะเป็นเสียงยังไง ลองสตาร์ท ให้ดู นะ ก็คือเวลาเบิ้ลมันจะ เนี่ย ก็คือวิธีการ เช็คอีกอย่างนะครับ ก็คือ ปรับอากาศเดินเบาสกรูเดินเบาอะ ถ้าหมุนเข้าสุดแล้วมันเร่งก็คือ รถรั่วนะครับ คอคาบูรั่ว อาจจะเป็นที่คอลีดหรืออะไร นี่ครับประมาณเนี้ย ก็คือถ้าหมุนออกแล้วโอเคก็คือ ต้องไปเช็คอยู่ตรงเนี้ย ไม่ตรงเนี้ยก็ตรง ที่ติดกับคาบูอะตรงคอลีดอะ โอเค ฟังเสียงคร่าวๆกัน คืออากาศมัน เข้าเยอะไป